สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 18เนาะมิถุนายนนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย เมื่อวานนี้เด่นนะเด่นเดินดีเข้าอยู่ ทุกหน่อยนะที่เห็นช่วงหน่อยตอนเย็นนะครับหน่อยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด่นมาอยู่ เจาะเข้าไหมอ๋อ71มั้งถ้าที่จำไม่ผิดข้างบน3ตัวก็แตกที่ฮานอย VIP เนาะแต่มันออกเบิ้ล7-Eleven ไป711นะครับ มาวันนี้นะครับ71มากับ5689ครับ7มา71ครับ75นะครับ76 78 79นะครับ1มา15ครับ16 18 19หลัก104นะครับ3ตัวชุดนะครับมี471ครับ475 476ครับ478 479นะครับผม415 416 418 419นะครับ3ชุดเน้นไปที่71 75 15นะ471ครับ475 415สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่18ก็ขอให้โชคดีครับสำหรับคนที่ติดตามแนวทางหวยฮานอยกับแอดมินแทนนะครับขอให้3ตัวแตกครับ